รอบนี้แปลก ไก่มาฟักแทนเป็ด ลูกเป็ดก็เริ่มกินอาหารแล้วครับเนี่ย เอาละ แม่เป็ดก็เรียกลูกแล้วนะครับแม่เป็ดเรียกลูกให้ลงแล้ว เดี๋ยวตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก อ่ะ ต้องเอาไปอนุบาล ในเล้าแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไปอนุบาลแล้วนะครับ เดี๋ยวใส่อะไรไปเนาะ ไม่ได้แล้วนะครับต้องเอาไปแล้วนะครับนี่ได้2 วันนะครับ น่ารักเลยอ่ะเนี่ย แม่ไก่กับลูกเป็ดนะครับ ส่วนแม่เป็ด นู่น อยู่ตรงนู้น อ่ะเดี๋ยวเอาแม่เป็ดกับลูกเป็ดไปแล้วกันนะครับอนุบาลในเล้านะครับวันนี้ เดี๋ยวต้องเอาแม่เป็ดไปก่อนนะครับอ่ะไป ไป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  อึ๊บ นี่เอาแม่เป็ด ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอาลูกเป็ดต่อ ได้เวลาของแม่ไก่แล้ว ตรงนี้ไม่ใช่ลูกของเธอนะ อ่ะ ไปกินอาหารก่อนไป แล้วก็เอาลูกเป็ดไปนะครับ3 ตัว 7 ตัวโอ้ยจะไปไหนจะไปไหน หายไปหรือเปล่า หายไปหรือเปล่าเนาะ ไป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  เดี๋ยวเอาไปก่อน1 ตัว 2 ตัว 3 ตัว 4 ตัว 5 ตัว 6 ตัว อ้าว7 ตัว 8 ตัว 9 ตัว 10 ตัว 11 ตัว 12 ตัวเย้ได้แล้ว <laughs> โอ้ย อ่ะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะครับ ให้เขาอยู่ในเล้านี้ก่อนนะครับ อ้าวพนักงานทำความสะอาด โอ้ลุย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  เสียงนี่ประโปะเลยนะครับ อ่ะส่วนอาหารนะครับ ก็นี่เลย ให้อยู่ตรงนี้อาหารนะครับ สนุกกันใหญ่เลย เอาละ ส่วนน้ำก็ใส่เรียบร้อย นี่แหละน้ำ อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละวันนี้ก็ มาอนุบาลลูกเป็ดรุ่นที่3นะครับ รอบนี้ไม่มีไข่เสียสักตัวสักฟองนะครับ เนื่องจากผมเองก็มาช่วยพลิกไข่ช่วงเช้าเย็นนะครับ ไข่เลยไม่มีปัญหานะครับ ฟักทุกฟองนะครับฟักออกมาได้ทุกฟองนะครับ โอ้น่ารักน่ารัก ว่าจะไว้สักประมาณ3วันนะครับแต่ว่าแม่เป็ดเรียกลูกเป็ดมาแล้วนะครับแล้วก็แม่ไก่ก็มากกลูกเป็ด แทนแม่เป็ด <laughs> อ่ะแล้วก็อาหารก็เตรียมไว้ ให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ น้ำ ก็อนุบาลประมาณสัก น่าจะประมาณ20วันนะครับก็ค่อยเอาออกก็ได้ครับ เพราะเป็ดเขาแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ นี่รุ่นพี่มาแอบมอง จ้าเอ๋ เอาละวันนี้ก็ ไปกันอีกแล้วนะครับ แล้วก็ ลาเพื่อนๆไปด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ปิดเล้าแล้ว รอบนี้ ลูกเป็ดรุ่นที่3ได้12ตัวนะครับ ไม่เสีย ช่วงนี้ก็ประมาณ10 โมงกว่าแล้วนะครับก็ เอาเป็ดมาอนุบาลนะครับแล้วก็ให้กินอาหารไปเพลินๆแล้วกันนะครับเพราะว่า นี่ครับ ข้าวสารปลายข้าวยังเหลืออยู่นะครับ โอ้ไก่ไข่นี่ สุดยอด โอ้โหทางนี้มารุมเหยียบขาเลย อ่ะหายหมดเลยอ่ะ ก็มาอยู่แบบนี้ก็เพลินดีนะครับยังไม่อยากออก <laughs> ดูแล้วก็สนุกนะครับ เอาละไปแล้ว